ข้อควรระวังอย่าวางเฉยโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์ข้อที่หนึ่งคนป่วยเข้าโรงพยาบาลรักษาตัวเอง สองถึงสาม เดือนแล้วก็ตาย คุณคิดว่าเขารักษาให้หายหรือเขารักษาให้ตาย ข้อที่สองเป็นโรคเบาหวานระยะแรกรักษากินยามาสิบปีกับเป็นเบาหวานระยะสุดท้ายต้นทุนรักษาถึงสิบปีคุณคิดว่าเขารักษาให้ดีขึ้นหรือรักษาให้แย่ลงข้อที่สามหมอเป็นโรคความดันมาสิบปีรักษาดูแลตัวเองไม่หายแต่หมอสามารถที่จะจัดยาให้กับผู้ป่วยเพิ่งเป็นโรคความดันได้ และหมอเป็นเบาหวานมาสิบปีเป็นโรคเกาต์มาแปดปีรักษาไม่หายเหมือนกันแต่สามารถทำการรักษาผู้ป่วยที่เพิ่งเริ่มเป็นได้คุณคิดว่ามันตลกไหมข้อที่สี่โรงพยาบาลยิ่งสร้างตึกยิ่งใหญ่ยิ่งสูงผู้ป่วยยิ่งมากขึ้นเรื่อยๆคุณคิดว่ามันเป็นการประสบความสำเร็จทางด้านการแพทย์หรือเป็นการล้มเหลวทางด้านการแพทย์ข้อห้าคนที่เป็นโรคมะเร็งต้องใช้คีโมใช้ระยะเวลา สองถึงสาม เดือนแล้วก็ตาย แล้วทรัพย์สินก็หมดไปพร้อมกับการรักษาแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่เข้าโรงพยาบาลอาจจะมีชีวิตอยู่ได้สองปีหรืออาจจะมากกว่านั้นก็เป็นได้ ข้อที่หก คนประเภทไหนที่จะเป็นต้องเข้าโรงพยาบาลบ้าง เป็นโรคฉุกเฉินอุบัติเหตุแขนหักขาหักเป็นคนท้องหรือเปล่า ถ้าเราเองไม่ใช่คนกลุ่มประเภทนี้เราเองก็ไม่จำเป็นต้องเข้าโรงพยาบาลก็ได้ที่จริงการที่เราเองจะทำให้ตัวเองมีความสุขและสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมันขึ้นอยู่ที่ใจของเราเท่านั้นเองคือทำใจให้สงบให้สบายให้สดชื่นกินข้าวให้ได้นอนให้หลับออกกำลังกายบ้างเล็กน้อยแค่นี้เราเองก็สามารถที่จะมีภูมิป้องกันโรคต่างๆที่จะเข้ามาอยู่แล้ว คนเราเลือกที่จะปล่อยให้ความคิดต่างๆมันครอบงำตัวเอง ไม่สบายก็กินยากินยาไม่หายก็ไปหาหมอ ถึงเป็นหนักป่วยไม่ไหวก็แอดมิด ที่จริงคนเรามันจะต้องดูแลตัวเองได้สิ่งที่ดูแลตัวเองได้ดีที่สุดก็คือการออกกำลังกายการพักผ่อนการทำจิตใจให้สงบและการทานอาหารที่มีประโยชน์เรื่องราวแค่นี้เองที่เราสามารถที่จะดูแลตัวเราเองได้และเราเองจะเป็นผู้ป่วยน้อยและไม่จำเป็นจำเป็นต้องเข้าโรงพยาบาลด้วยซ้ำไป จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ